สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญนะครับ กำลังเดินหาซื้อกับข้าวครับ ให้ลูกสาว หน้าโรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลเมืองร้อยเอ็ด อากาศร้อนครับวันนี้ แดดจ้าเลย เมื่อคืนฝนตก ครับ โรงพยาบาล กับข้าว หาซื้อกับข้าวหน้าโรงพยาบาล หอยปิ้ง ปิ้งเนื้อมีบ่ยาย หมดแล้ว
เนื้อหมดแล้วค่ะ
มาบ่ทัน <laughs> ปิ้งเนื้อ มาไม่ทันปิ้งเนื้อ
อันนี้ก็เนื้อ ได้เนื้อหมู
<laughs>
วันอาทิตย์เราไม่ได้เพราะเวลาไหล
นี่ปิ้งเนื้อป่ะครับ
บ่ค่ะ มีแต่ตับกับหมูค่ะ กับแดดเดียวหมูจ้ะ
ครับ
ที่จะเท่าไหร่จ้า 10 บาท
นี่ครับ บรรยากาศ ฝนครึ้มมาอีกแล้วครับ โอ้ ขนมจีบ อันละบาทครับเนี่ย
2 บาท
2 บาท ซาลาเปาจักบาท 10 บาท
10 บาทครับ
หมดซุมื้อบ่ครับ ซุมื้อเนาะ
ครับ
<laughs> กำลังหาแนวกินอยู่ นี่เจอร้านแล้วครับ มีผัดไทยไหม ผัดไทยหน่อยครับ
ผัดไทยมีอยู่ค่ะ
ผัดไทยใส่กล่อง กล่องหนึ่ง ข้าวผัดทะเล กล่องหนึ่งครับ เจอร้านดั้งเดิม ข้าวผัดทะเลนี่ให้เด็กนะครับ
ใส่ผักไหมคะ
ไม่ใส่ก็ได้ครับ โอ้ย นี่ครับ ร้านดั้งเดิม หน้าโรงพยาบาลเมืองร้อยเอ็ด ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามช่องน้องพาขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ